ในส่วนขององค์กรสตรีเครือข่ายอบจ.ยะลาค่ะได้มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่สภาการศึกษาจังหวัดยะลาค่ะจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น บาทค่ะเพื่อที่จะสนับสนุนทุนการศึกษานะคะให้แก่เด็กเยาวชนที่ยากจนและก็เด็กที่ยากไร้ขาดโอกาสทางการศึกษาค่ะ องค์กรสตรีเครือข่ายอบจ.ยะลาค่ะได้มอบทุนการศึกษามูลค่า หนึ่งแสนสามหมื่น บาทจากการระดมทุนช่วยเหลือทางกลุ่มส่งมอบให้กับสภาการศึกษาเชิงพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะเพื่อสนับสนุนทุนการศึกษาให้เด็กเยาวชนที่ยากจนและด้อยโอกาสทางการศึกษาค่ะโดยมีนายมุกตามะทานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา เป็นประธานในครั้งนี้นะคะเป็นการรับมอบที่ห้องประชุมศรียาลอค่ะชั้นหนึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานั่นเองค่ะทางในส่วนของนายกอบจ.ยะลานะคะได้เผยว่าต้องขอขอบคุณทางกลุ่มค่ะกลุ่มสตรีในทุกอำเภอของจังหวัดยะลาค่ะที่ได้มีการจำหน่ายคูปองเพื่อนำเงินจากการจำหน่ายมามอบให้กับกองทุนโดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายค่ะโดยเงินในครั้งนี้ค่ะจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทางการศึกษาและให้โอกาสแก่เด็กยากจนในพื้นที่มีประชาชนที่ทราบข่าวว่าเรามีกองทุนก็ร่วมบริจาคผ่านทางกรรมการบ้างนะคะผ่านทางกองทุนบ้างซึ่งทางตอนนี้มีเงินกองทุนแล้วเกือบ ห้าแสน บาทด้วยกันค่ะและวันนี้ทางกลุ่มสตรียะลาค่ะยังมีอีกกิจกรรมหลากหลายเลยที่ระดมช่วยเหลือเด็กยากจนและเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษาในพื้นที่ค่ะโดยได้มีการตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องให้ถึงหนึ่งล้านบาทซึ่งจะต้องได้อย่างแน่นอนค่ะขอบคุณทางกลุ่มสตรีที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานด้วยจิตอาสาเพื่อประโยชน์ของท้องถิ่นจังหวัดยะลาค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงของนายกอบจ.ยะลากันหน่อยนะคะ
ผมก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณนะครับ ทุกคน ทุกองค์กรนะครับ ที่เห็นความสำคัญของเด็กด้อยโอกาสเด็กยากจนในจังหวัดยะลา ช่วยกันบริจาคช่วยกันประชาสัมพันธ์ผมคิดว่าในปีนี้เราคงจะมีงบประมาณก้อนหนึ่งนะครับ ไปช่วยเหลือเด็กยากจนเด็กด้อยโอกาสแล้วก็ทุกคน รวมทั้งคณะกรรมการที่สภาการศึกษาผู้ทรงคุณวุฒิ ก็ขอให้คำมั่นกับพี่น้องประชาชนว่าเราจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์นี้ไปให้ เกิดประโยชน์กับเด็กด้อยโอกาสเด็ก ยากจนในจังหวัดยะลาอย่างแท้จริงครับ
ทางด้านนางบัตริยะยะโตะค่ะ ประธานคณะกรรมการเครือข่ายสตรีอบจ.ยะลาเผยว่ากิจกรรมในวันนี้เกิดจากทางกลุ่มได้มีการพูดคุยกัน เห็นถึงความลำบากของเยาวชนที่ขาดโอกาสในพื้นที่ค่ะ และอยากให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนในเรื่องของการศึกษา ทางเรามีกินมีใช้ ก็อยากจะแบ่งปันและส่งต่อเรื่องราวดีๆค่ะ จึงร่วมกันระดมทุนโดยขายคูปอง ขอบคุณทุกคนและทุกองค์กรที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการมอบโอกาสให้กับทางกลุ่มที่จะได้รวบรวมและนำส่งมอบให้กับสภาการศึกษาเชิงพื้นที่จังหวัดยะลาต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของประธานคณะกรรมการเครือข่ายสตรีอบจ.ยะลากันสักหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็มีหลายๆหน่วยงานที่สนับสนุนนะคะ ทางทีมงานของสตรีเราก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของเด็กด้อยโอกาสนะคะ แล้วก็เด็กยากจนเราอยากช่วยเหลือเราสามารถที่จะทำกิจกรรมร่วมอื่นๆได้ แต่ว่าทำไมเราทำเราช่วยเหลือเด็กไม่ได้ ก็เลยเกิดความคิดนะคะ ว่าทั้งคณะเลยว่าเราต้องจัดระดมให้ได้ยอด ซึ่งที่ผ่านมาก็ให้ หนึ่งหมื่น แล้วนะคะ ก็ยอดวันนี้ก็ หนึ่งแสนสามหมื่น และยังมีอีกเรื่อยๆ ที่ ยี่สิบ เนี้ยจะไปศึกษาดูงานที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็กรุงเทพกาญจนก็มีเครือข่าย เราก็จะได้นำเสนอเรื่องนี้ค่ะ ไปให้ทางเครือข่ายได้ช่วยเหลือน้องๆด้วยให้เข้ากับกองทุนของเด็กยากจน และก็เด็กด้อยโอกาสในครั้งนี้ต่อ